ไม่คิดว่าจะมีรายการนี้นะครับ แต่มันก็จำเป็นครับ ปรับเป็นภาษาไทยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมา ความเกรียนแบบกากๆนะครับเป็นภาษา
เป็นคนที่เชื่อมันดิทำไมอ่ะ
ห้องนะ enter enter ออกเสียงดิ
ห้องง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 ง
ลองดู
ห่วย
โอ้ โอ้มัวแต่ ไม่ใช่ เซฟก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เราเลยปุ๊บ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  รัวเลยครับรัวรัว ไปอ่ะ กดไป
ฮัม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 
โอ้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  มาลองดู อนุญาต
แม่มึงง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 ง
แล้วก็ขอพูดดิ พ่อมสิ หากเราได้สัก เริ่มต้นใช้งาน จะมา เดี๋ยว
หมา ชาติหมา
เดี๋ยวลองดู คำนี้ครับ ลองดูให้เพื่อนผมพูดทุกวันเลยนะฮะ
ชาติหอมา
คำนี้แหละ
ชาติหะมา
โอเคโอเคจบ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  โอ้จบ